ครับ นี้มาดูร้าน Elysium Oasis สาขาใหม่ของเราที่บางแวก 154 กัน นี่เราร้านนี้เราทำใหม่มีทุกแบบที่เมื่อก่อนมีนะครับก็จะเป็น Intel NUC เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น ASUS NUC นะครับ NAS QNAP Synology แล้วก็เกมต่างๆ มากมาย เพิ่มเติมด้วยการบริการรับส่งพัสดุและเครื่องดื่มแสนอร่อยพร้อมร้านอีลี่บ็อกที่เมื่อก่อนอยู่ซีคอนก็มารวมกันที่นี่นะครับ อันนี้เป็นสาขาที่ 2 ของเรา สาขาสำนักงานใหญ่รออีกสักพักก็จะเสร็จไว้ไปเยี่ยมชมกันครับผมลองมาดูร้านกัน ที่นี่เปิดวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งหน้าร้านมีที่จอดรถมากมายเลยนะครับผม เรามีของเด็ดๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DJI Osmo Pocket 3 นะครับ นี่ ASUS NUC 14 Pro Plus ASUS NUC Pro นะครับ แล้วก็ ROG NUC 970 นะครับ ตัวใหม่ที่ยังไม่ทันเข้าไทย ตอนนี้มาอยู่ที่เราแล้วนะครับ เราเป็นตัวแรกในประเทศไทย เดี๋ยวเราดูคลิปรีวิวในช่องกันได้นะครับ แล้วก็จะมีไม่ว่าจะเป็น QNAP Switch QNAP ต่างๆ ที่ขับเครื่องบินตัวหายากนะครับต่างๆ นี่มากมาย ไม่ว่าจะเป็น PS4 PS5 Nintendo Switch และเครื่องใหม่ๆที่จะมาในอนาคตแล้วจะมีมากมาย นี่ Element ที่เดียวในประเทศไทยตอนนี้นะครับผม เป็น Element Gen 13 รวมทั้ง QNAP Switch และก็ผลิตภัณฑ์ S-Gear ดีๆ มากมายนะครับ เป็นอุปกรณ์มือถือต่างๆ แล้วมีเครื่องดื่มแสนอร่อย อยู่ตรงนี้นะครับ นี่สามารถเลือกชิมเลือกดื่มกันได้นะครับ เอามาใช้เป็นส่วนลดในการซื้อเกมต่างๆได้ด้วย มุมทดลองเดิมที่ซีคอนนะครับ นี่ ตอนนี้ถูกปรับเป็นมุม demo มุมไลฟ์ต่างๆ นี่มีอุปกรณ์ในการไลฟ์มากมายนะครับ สามารถไลฟ์ด้วยระบบต่างๆ ออกหลายช่องพร้อมกันทั้งแนวตั้งและแนวนอน นี่คือกำลังทำคลิปตัวนี้กันอยู่เลย ASUS NUC 14 Pro นะครับ ที่เป็นคอ 9 ตัวแรกในขนาดฝ่ามือ มีมุมนั่งทานน้ำอร่อยๆนะครับ นี่มีมาเป็นหมูกระทะนัดจองกันได้นะครับ มีน้ำแสนอร่อยมากมายนี่
เยี่ยมเลยค่ะ
แล้วก็คุณสามารถมาทดลองระบบไลฟ์ที่เราได้ด้วยนะครับผมมี
เยี่ยมไหมคะน้ำอร่อยไหม
ระบบไลฟ์ต่างๆ มีจัดแสงการถ่ายรูปมีรับสอนนะครับผม ก็ถ้าเกิดเดินหามองหาพัสดุ จะส่งพัสดุจะหากล่องกระดาษแพ็คนะครับ มาส่งที่ร้านเราได้เลยเรามีอุปกรณ์แพ็คจำหน่าย แล้วก็มีน้องสาวสวยคนนี้เขามาช่วยดูแลในการรับส่งพัสดุของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Kerry DHL Flash Shopee Express แล้วก็ต่างๆที่จะเพิ่มขึ้นมาในอนาคตนะครับตอนนี้เดินมาดูร้านน้ำกัน คราวนี้นี่ ถ้าคุณหิวน้ำ อยากได้น้ำอร่อยๆเดินมาหาที่ร้านเราได้นะครับนี่น้ำมีมากมายเลยมีน้องกี้สาวสวยของเราก็จะชงน้ำอร่อยๆให้คุณทานนะครับ ซื้อน้ำหนึ่งแก้วไปลดเกมได้หนึ่งแผ่นนะครับ หรือซื้อเกมแล้วก็ได้น้ำฟรีไปเลย แก้วแรกขึ้นสมอง แก้วสองขึ้นสวรรค์ นี่ก็มีน้ำมีน้ำราคา โมนินน้ำหวานจากฝรั่งเศสนะครับผมมีให้ลองรับประทานชิมกัน มีน้ำอร่อยๆมากมาย มีผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นเร็วๆนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ขายกล่องเครื่องประดับนะคะ มีหนูน้อยตัวเล็กช่วยขายอยู่ค่ะ
น่ารักไหมคะท่านผู้ชมค่ะ
น่ารักค่ะ คนก็น่ารักนะคะ ใช่ไหมคะ เปิดออกมาให้ดูสิคะว่าข้างในใส่อะไรได้ระวังมัน
ข้างใน ใส่แหวนได้
ใส่แหวนใส่ต่างหูได้นะคะ แบบนี้
ขอดู
มันก็จะมีทั้งงานกำมะหยี่ทั้งงานหนังค่ะ ถ้าลูกค้าแวะเข้ามาก็มาชมได้สินค้าเราผลิตเองนะคะ
มีหัวใจอันใหญ่
เป็นราคา โรงงานนะคะ
เป็นสีแดงสีชมพูอันเล็กด้วยค่ะ
มีทั้งงานแบบ หลายๆแบบวัสดุหลายแบบให้เลือกค่ะ อย่างกล่องนาฬิกาสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้านบนเลยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบ เราออกแบบเอง ผลิตเองนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ
และนี่ก็คือ Elysium Oasis สาขาบางแวก 154 ของเรา อย่าลืมแวะมาดูนะครับร้าน มีของต่างๆที่คุณเห็นมากมาย และมีตัวเล็กที่คอยดูแลคุณด้วย
อย่าลืมมาที่ร้าน Elysium Oasis นะคะ และร้านอีลีบัคค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย